โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมคนเดิม Infinity Funny Channel นะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำโปรแกรมสำหรับลดคุณภาพของไฟล์นะครับชื่อโปรแกรมว่า HandBrake นะครับผม นะครับนี่ไง HandBrake นะครับวิธีดาวน์โหลดนะครับเราจะมาดูวิธีดาวน์โหลดก่อนนะครับวิธีดาวน์โหลดก็คือไปที่ตัวหน้าหลักมันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้ง Link ไว้ใต้ description นี้นะครับผมนะครับวิธี ดูว่าคอมท่านเป็น 64 บิต หรือว่า 32 บิตนะครับไม่ง่ายไม่ยากเลยนะครับ อันนี้เป็น Mac OS อันนี้ Ubu อะไรไม่ออก Ubuntu อะไรสักอย่างเนี้ยนะครับผม โอเค นะครับ ก็จะ มาที่ This PC แล้วก็ Property นะครับผม พอกดเสร็จมันก็จะขึ้นเป็น ตรงนี้นะครับ System Type เนี่ย ผมเป็น 64 บิตนะครับผม นะบางท่านจะเป็น 32 บิตก็นะครับ พอรู้แล้วว่าคอมท่านเป็นกี่บิตก็มาที่หน้าหลักมันต่อแล้วก็กดดาวน์โหลดไปเลยนะครับ กดดาวน์โหลดไปเลยนะ แล้วก็มาดูที่ดาวน์โหลดนะครับ มันจะขึ้นมาที่ดาวน์โหลดนะครับโฟลเดอร์ที่ท่านเซฟไว้นั่นแหละนะ มันก็จะ ให้กด Set up นะครับผม คุณก็ดับเบิลคลิกแล้วก็ Set up Set up Set up ได้เลยนะครับ yes แล้วก็ Set up Set up Set up ได้เลยนะครับผมเนี่ย Set up ไปเลยนะครับ ผมจะไม่ Set up แล้วเพราะว่าผมได้ติดตั้งไปแล้วนะครับ พอติดตั้งเสร็จ นะครับ ให้ท่านผู้ชมเปิดตัว เอ้า ไปไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อนี่นะครับ เปิดตัวHandBrake ขึ้นมาเลยนะครับ ต้องติดตั้งใหม่อีกรอบ <laughs> โอเค เดี๋ยวผมติดตั้งใหม่นะครับผม โอเค ตั้งให้ดูเลยนะครับผม โอเค นี่กดนี้ก็ yes โอเค next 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 นะครับผมไปเรื่อยๆครับ กดตกลงแม่งไปเรื่อยๆแหละ โอเค เสร็จแล้วนะ มันก็จะขึ้น HandBrake นะครับผม โอเค เห็นไหม นะครับ ก็เลือกวิดีโอที่ท่านต้องการนะครับ ไปที่วิดีโอ นะครับ ผมสมมติผมต้องการอันนี้นะครับ เนี่ย อันเนี้ย อันเนี้ย เนี่ยนะครับ ผมก็ลากมา แล้วก็ปล่อยใส่เลยนะครับ พอเสร็จแล้วก็ เดี๋ยวมันยังไม่เข้าไปนะครับ มันต้องขึ้นว่า ready อ๋อ อันนี้ ยังมีอันเก่าค้างคาอยู่นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะขอปิดก่อนนะปิดตัวโปรแกรมแป๊บหนึ่ง แล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่นะครับผม โอเคนะครับ แล้วก็ลากไฟล์อันนี้ เข้ามาไว้นะครับ มันก็จะขึ้นว่า ready นะครับผม นะกด Web Optimize นะครับ แล้วก็กด Audio นะเป็น 128 บิต คือเสียงพื้นฐานเลยนะ 128 บิตนะครับผม โอเค ตรงนี้เป็น 23 นะครับ ไม่ก็ 24 นะครับ ประมาณราวๆไม่เกิน 30 เนี่ยนะครับผม ที่ผมใช้อยู่นะ โอเค ผมจะไปเริ่มที่ 23 นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องมายุ่งครับ Subtitle Chapter Audio เนี่ยมันต้องยุ่งมาเลยนะครับผม แล้วก็กด ว่าท่านจะเซฟไว้ที่ไหนนะครับ ผมจะเซฟไว้ที่ Drive Z นะครับ โอเค แล้วทำการกด Start นะครับนะพอกด Start เสร็จปุ๊บ มันก็จะเข้าไปที่ไดที่คุณเซฟไว้นะครับ มาดูตัว อะไรนะ ตัวฉบับนะครับ เป็น ต้นฉบับมีความอะไรเอ่ยมีความชัดอยู่ที่720p นะครับ เป็นไฟล์ AVI นะครับ ซึ่งกินพื้นที่มากแล้วก็ชัดมากๆนะครับผม จะอยู่ที่ประมาณ5กิกนะครับ พอผมลดคุณภาพลงมาก็จะกลายเป็นไฟล์ MP4 ไปเลยนะครับ แต่ว่าคุณภาพของวิดีโอเนี่ยอาจจะลดลงนะครับ แต่ว่าดูสินะครับ มันลดลงเยอะมากเลยนะครับ พระเจ้า 349 เมกะไบต์เองนะครับ ไม่ถึงจิกด้วยซ้ำนะครับ พอลดเสร็จปุ๊บ ท่านก็นะครับอัพวิดีโอลงทุนไปเลยนะครับ มันจะเร็วขึ้นมากนะครับ เร็วขึ้นมากๆเลยนะครับ โอเคเนี่ยดูนะครับ คุณภาพกันก็ไม่ได้ห่วยแตกแบบห่วยแตกขนาดที่ว่าภาพมันแบบเลือนลางเลยนะครับ มันก็ดูได้นะครับ โอเค ก็นะครับแอปที่จะมาแนะนำก็มีเท่านี้แหละนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ